สวัสดีครับ พบกับช่องทีเด็ดมวยไทยโดยโชคโคราชครับ เจอกันเป็นประจำครับทุกวันพุธ วันนี้วันพุธที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ เป็นวันวาเลนไทน์ วันแห่งความรักด้วย เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลเบื้องต้นครับ ก่อนอื่นก็ไปทวนผลงานอาทิตย์ที่ผ่านมาเหมือนเดิมครับ 2-2 ครับ ช่วงนี้เหมือนออกมาวิจารณ์หรือออกทัศนะให้สวนไปสวนได้สวนไปเลยครับ ช่วงนี้ยอมรับว่าดวงตกมากๆครับ อ่ะ สโลแกนเดิมครับ พูดน้อยต่อยหนัก เราจะพูดเฉพาะในจุดที่สำคัญ เนื้อหาไม่สำคัญเราไม่พูดครับ เราเน้นผลงานครับ แต่ผลงานยังไม่ดีขึ้นก็ไม่เป็นไร อาทิตย์นี้ว่ากันใหม่ครับ จะตามได้สวนได้ เพราะดวงช่วงนี้ อยู่ในขั้นแบบว่า ตกสุดๆ แล้วก็ลงสุดๆเลยดวงมวยไทย7สีนะ อ่ะไปดูกันที่คู่ที่1ครับ เป็นมวยรอบปูนเสือสายซี ชนะเข้ารอบ8คนสุดท้ายคนที่7แพ้ตกรอบ นิวปกรณ์สอโชคมีชัยพบกับยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิม พิกัด112ปอนด์ นิวปกรณ์นี่ทรงมวยเราก็เห็นกันละ เป็นมวยเข่าที่ เกาะตีถึงไหนถึงกันนะนิวปกรณ์นะ ส่วนยอดนาทีนี่วงนอกได้ วงในเนี่ยสู้บ้างไม่สู้บ้าง คะกันไป วันไหนที่ ออกนำไปก่อนก็ต้องระวังหน่อยเพราะ วงในนี่เป็นดินแดนของ ยอดเป็นดินแดนของนิวปกรณ์เลยมวยคู่นี้นอกกับในต้นๆยอดนาทีอาจจะตั้งสู้ได้แต่จะสู้ตลอดรอดฝั่งไหมอันนี้ต้องมาลุ้นกัน ส่วนนิวปกรณ์ต้นๆอาจจะเสียเปรียบหน่อยแต่ถ้าเข้าในได้เมื่อไหร่ก็มีสิทธิ์ลุ้นครับคู่นี้ ว่ากันที่ทางมวยและ ความยืนระยะการยืนระยะ มากยกเข้าไปแล้วเนี่ย นิวปกรณ์จะได้เปรียบครับคู่นี้ผมออกไปที่นิวปกรณ์สอโชคมีชัยครับ ชนะได้แต่เหนื่อย คู่ที่2 หนึ่งสยามสอเดชพันธ์พบกับเพชรตะวันเพชรจินดาพิกัด112ปอนด์ คนสุดท้าย ชนะเข้ารอบ8คนสุดท้ายตั๋วใบสุดท้ายแพ้ตกรอบเหมือนคู่แรก คู่นี้หนึ่งสยาม เพิ่งมาชกครั้งแรกดันมาแทนเจ้าเพชรเดชะสอเดชพันธ์ เพื่อนร่วมค่ายก็ชนะโรบอคอปออุดร วันนี้มาเจอเพชรตะวัน ซึ่ง เนื้อตัวและส่วนสูงนี่พอๆกัน ดูตามสายตาแล้วพอๆกัน ว่ากันด้วยทรงมวยหนึ่งสยามนี่ มวยเข่าขอควาคอเด้งตี เกาะล็อกลัดมัดเหนียวนะหนึ่งสยามเนี่ยเพชรตะวัน เวลาเจอเข่าเนี่ย จะไม่ค่อยดิ้นบางจังหวะก็มีแทงสู้ขวางสู้แต่ก็ไม่เท่าไหร่ แต่วงนอกเนี่ย ค่อนข้างจัดจ้านอาวุธค่อนข้างเยอะหนึ่งสยามและความเป็นมวยเนี่ย ความเป็นมวยและการเต็มเวทหนึ่งสยามจะดูดีกว่า คู่นี้กับคู่แรกคล้ายๆกัน หนึ่งสยามเพชรตะวันก็ตั้งเตะถอยดักเตะดักแทงดักศอก ก็ต้องชกข้างเชือก หนึ่งสยามจะชนะได้ก็ต้องเหนื่อยก็ต้องเล่นวงในอย่างเดียวคู่นี้ต้นๆเสียเปรียบเพชรตะวันอ่ะมวยคู่นี้ผมออกไปที่มวยตีนต้นอย่างเพชรตะวันเพชรจินดาครับ1 2 3ดูดีกว่า4 5ไม่เสียเปรียบมากเอาตัวรอดได้ก็ถือว่าผ่านแต่ถ้าเอาตัวไม่รอดโดนเขาเกาะโดนเขาตีไม่ดิ้นก็ตัวใครตัวมันแต่เบื้องต้น1 2 3ผมว่าไม่แพ้ออกไปที่เพชรตะวันเพชรจินดา ส่วนต่อมารองคู่เอกมวยไทย7สีอาทิตย์นี้ เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพบกับวันวิเศษสอเดชพันธ์มวยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วที่ช่อง7สีวันนั้น ผมจำไม่ได้นะว่า เด่นพยัคฆ์ชนะน็อกยก2หรือยก3ผมก็อยู่ในเวทีและผมก็วิจารณ์ให้เด่นพยัคฆ์วันนั้น คือ1 2เด่นพยัคฆ์สู้ไม่ได้เลยอะ เดินไปรับแข้งเดินไปโดนเหลี่ยมล้มกิ้งล้มหงายคือมวยจะกินแล้วคือ ตามทรงนี้มายาก พูดภาษาเป็นบ้านคือมายากนะแต่ไปได้ลูกศอกหรือลูกหมัดผมก็จำไม่ได้น่าจะศอกนะ ทีเดียววันวิเศษนอนเลยกรรมการนับถึง10ก็ไม่ตื่น มาเจอกันใหม่วันนี้พิกัดนี้ ว่ากันด้วยทรงมวย เด่นพยัคฆ์ก็เสียเปรียบเหมือนเดิม แต่ถ้าจะไปน็อกไปเกาะตีได้ลูกศอกลูก หมัดเนี่ยก็ไม่แปลก แต่ทรงเดินไปรับแข้งวันวิเศษเหมือนเดิม อีหลอกเดิมมวยคู่นี้ผมชอบมวยตีนต้นเหมือนเดิมครับชอบไปที่วันวิเศษสอเดชพันธ์ครับถ้ากันศอกได้หรือไม่พลาดโดนจริงๆอ่ะ กินนะ ทรงวันนั้นจะกินอยู่แล้วคู่นี้ชอบไปที่วันวิเศษครับ อ่ะต่อมาคู่เอกมวยไทย7สีอาทิตย์นี้ครับเพชรพลันชัยพบกับ วินสิทธิ์เจนิ่มพิกัด130ปอนด์ วินสิทธิ์เจนิ่มเนี่ยมาแทนปาฏิหาริย์พอหลักบุญเนื่องด้วยอะไรผมก็ ยังสืบไม่ถึงนะแต่ได้ข้อมูลมาว่าวินมาแทนพิกัด130ท่านอื่นอาจจะลง129ผมก็ไม่แน่ใจเพราะผมถามกับตัวเด็กเองถามมาเมื่อสักประมาณสัก 10-20 นาทีก่อนผมจะเข้ามาอัด YouTube นะผมถามวินแล้ววินบอกทุก130แล้วกระดานบางเพจเขาขึ้น129ก็ต้องมันจะเป็น129กับ130หรือ130เท่าผมก็ไม่รู้แต่ว่าผมขอวิจารณ์ไปที่130เท่าก่อนก็แล้วกัน เพชรนี่เคยแพ้เจ้าวินมาในอดีตเมื่อ2 ปีก่อน ชกมวยเก่งกับใคร ตอนนั้นน่ะเพชรเก่งมาก แล้วมาเจอวิน วินนี่ทรงมวยเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่าเพชรจับสู้ไม่ได้วันนี้มาเจอกันเนี่ยด้วยความที่วินเขาเป็นมวยมาแทน การเตรียมตัวสภาพฟิตซ้อมรู้ผมก็ยังไม่รู้นะว่ามีรายการหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยววันอาทิตย์ต้องรู้ หลังช่างต้องรู้ครับว่า มีรายการไหมมายังไงมากี่เปอร์เซ็นต์อ่ะส่วนเพชรเขาขึ้นรายการไว้กับปาฏิหาริย์เนี่ย129ถ้าขยับมา130แค่ปอนด์เดียวผมว่าไม่แปลกไม่มีผล หรือจะต่อให้1ปอนด์จะมีผลไหมการต่อให้1ปอนด์ก็อาจจะวินซ้อมน้อยต่อได้อันนี้มีสิทธิ์อ่ะคู่นี้ผมเอา130เท่ากันนะ ว่ากันด้วยทรงมวยนี่เพชรเขาก็ ครบเครื่อง ชกกับใครในอาวุธหนักแรงส่วนปลายๆไม่เท่าไหร่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ วินเนี่ยต้นๆไม่ดี กับปลายๆดีแล้วก็ยุบมีก๊อก1ก๊อก2เรื่อยๆวินมีเรื่อยๆแต่ต้นๆไม่ค่อยดีต้นๆนี่จะแพ้เพชรนะทรงเนี้ย แต่ปลายๆเพชรเนี่ยถ้าได้หมดแล้วหมดเลย ระยะหลังเนี่ยปลายเพชรไม่ดี ส่วนวินน่ะไปปลายกับแรงไม่ว่าเจอใครช่วงหลังๆไปดูได้เลย วินชอบมีก๊อก1ก๊อก2แล้วมาเจอกันวันนี้ ผมขอออกไปที่มวยในรายการดีกว่า ความการฟิตซ้อมต่อเนื่องและมีร่างกาย มีรายการก่อนรู้ก่อน ส่วน วินนั้นจะมี รายการ หรือไม่ หรือว่าเรียกมาแทนเลยอะไรแบบนี้เรายังไม่รู้เดี๋ยวมารู้อีกทีวันอาทิตย์นะครับอ่ะไปทวนมวยรักมวยชอบอาทิตย์นี้นะคู่ที่1นิวปกรณ์ครับเหนื่อยแต่ก็ต้องออกไปที่นิวปกรณ์ก่อน คู่ที่2เพชรตะวันเหมือนกัน1 2 3ดูดีกว่า4 5นี้เขาไม่ออกก็ตัวใครตัวมันนะเพชรตะวันนะ คู่ที่3วันวิเศษวันนั้นจะกินแล้วพลาดโดนศอก คู่ที่4ชอบไปที่มวยในรายการอย่างเพชรครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเปลี่ยนแปลงได้ในวันอาทิตย์ หลังช่างและดูเลทดูเนื้อตัวกันเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีครับโอเคครับเบื้องต้นก็มีเท่านี้ครับ ขอขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ